ไปแล้วค่ะ มาดูอีกคนหนึ่งอีกคู่หนึ่งที่เขากำลังเริ่มต้นชีวิตคู่ชีวิตวิวาห์ใหม่นะคะ กับพ่อหนุ่มคนนี้ค่ะ พี่โจอี้ บอยแหมใครจะไปคิดคุณผู้ชมค่ะ ว่าวันนี้นะคะ หนุ่มลุคเพลย์บอยแรปเปอร์ชื่อดังของไทย จะสลัดลุคนะคะ แล้วก็ยอมนะคะ กลายเป็นเสือที่สิ้นลายค่ะ นี่เข้าประตูวิวาห์เรียบร้อยแล้วนะคะ กับแฟนสาวคนสวย คุณเตยเมษินีค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ก็ฮือฮากันไป ตอนแรกโพสต์รูปมาพรีเวดดิ้งดิฉันตกใจนึกว่า เอ๊ะ มีการโปรโมท เอ็ม วี หรือเปล่า ไม่ใช่คุณผู้ชมของจริงเสียงจริงนะคะ แล้วก็มีการเดินสายไปแจกการ์ดผู้ใหญ่ที่เคารพรักด้วยอย่างพี่เบิร์ดธงชัยนี่ เป็นไงฮะ พี่เบิร์ดเองก็ยังเป็นพี่ตลอดไปนะคะ ยังหนุ่มเสมอแล้วก็อวยพรนะคะ ให้กับน้องชายแล้วก็คนที่จะมาเป็นเหมือนกับน้องสะใภ้นะ ให้ได้รักกันครองคู่กันไปยาวๆนะคะ และเมื่อเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะ นี่คือภาพจริงเสียงจริง ไม่ใช่ เอ็ม วี ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ดูสิคะเจ้าสาวสวยสวยเจ้าบ่าวก็ล้อหล่อนะคะบรรยากาศอบอุ่นมากเลย ท่ามกลางครอบครัวแล้วก็เพื่อนสนิททั้งสองฝ่ายที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในวันสำคัญของทั้งคู่นะคะ นี่มีแบบเย่แบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะเห็นว่ามีคนในวงการนะคะที่เป็นเพื่อนๆของคุณโจอี้ บอยเองเนี่ยนะคะเขาก็มาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมีเพลงแรปออกมาเป็นแบบว่าเหมือนเป็นแรปสื่อใจสื่อรักให้กับเจ้าสาวคุณเตยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันปกติใช่ไหมนักร้องเขาชอบทำแบบนี้
อื้อฮืออา
นะคะแบบว่าคุณโอมค็อกเทลเขาก็มีเพลงมาให้ภรรยาเขาใช่ไหมคะพี่ตูนเองก็ไปร้องเพลงให้คุณก้อยเดี๋ยวรอดู
อา
อืม
ว่าแรปเปอร์อย่างโจอี้ บอยจะมีแรปออกมาให้เจ้าสาวหรือเปล่า
เอ
อื้อฮื
รอลุ้นรอลุ้นค่ะ
อนะอะยินดี
อ
ยินดีด้วย
ด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
อืม
ขอบคุณนะครับ บัวบูชาครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ